มา กลับมาอีกครั้งนะครับ นี่จะมา นำเสนอ เกี่ยวกับ โฟล์กหรือโชค โชคหลังนะโชคหลัง มาพูดกันถึงเรื่องโชคกันหน่อย พอดีผมก็เปลี่ยนอัปเกรดจากโชคตัวเดิมเป็นโชค คอย Spring อย่างนี้นะ ล็อกได้ด้วย นี่ล็อกได้ด้วย ล็อกได้ด้วยแต่แบบโอ้โหโบราณมากสิบปีก่อนโชคล็อกได้เพิ่งมา ขัน preload ได้ด้วยโอเค ยี่ห้อเคสพัดอะไรไม่รู้นะเออโอเคเนาะ ก็ตามยุคครับยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ผมเลยต้องจัดมา ใหม่ไฟกระพริบ ก็คือ ยี่ห้อ DNM น้อย สามหก อาร์ ซี Air Hyper เป็นโชคลมแล้วนะครับ ตัวนี้ปรับ compression ได้ ล็อกโชคได้ด้วย ล็อกโชคได้ เติมลมหน้า เติมลมหลัง ตามสเปคเขาก็ มันมีหลายขนาดนะอยู่ที่เราเลือกว่าเราจะเลือกใช้ไซส์ขนาดไหนไซส์เริ่มต้นอยู่ที่ความยาวจาก น็อตนี้ถึงน็อตนี้ อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิล หรือสิบหกเซนครึ่งอ่า แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆโดดขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สองร้อย สองร้อยสิบเนี่ยประมาณนี้ครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ เป็นโชคสำหรับ รถเริ่มต้นนะโชคนี้ผลิตจากไต้หวัน บริษัทก็มาจากไต้หวัน แต่ผมไม่รู้ว่าโรงงานจะอยู่จีนหรือเปล่า แต่ถือว่าโดยรวมแล้ว งานเบาครับเดี๋ยวผมหากิโลมาชั่งก่อนเนาะมาโชคของเดิมหนักเท่าไหร่ ครึ่งกิโลโอ้โห คอย Spring หนักครึ่งกิโลนะครับ ครึ่งกิโลเลย คอย Spring ระบบอ้าวโชคลมหรือว่าโชค แอร์ นะมาดูกัน หายไปครึ่งหนึ่งเลยสองร้อยห้าสิบ กรัม นะครับ นี่คือความหนักของโชคอ่ะแล้วผมลืมบูทผมใส่บูทให้ด้วยบูทอีกหนึ่งอัน บูทอีกหนึ่งชุด อยู่ที่ ขึ้นมาอีกนิดนึง สองร้อยหกสิบ หกสิบกว่ากรัมอ่ะหายไปครึ่งหนึ่งอะน้ำหนักเราก็เบาไปครึ่งหนึ่งนั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ผมต้องเลือกมาใช้โชครุ่นใหม่ โชคลมแบบนี้ เพื่อประสิทธิภาพของการทำงาน ของขาเราดีขึ้นเราจะได้ไม่ต้องแบกภาระเพิ่มขึ้น โชคลมมันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับ คือ การทำงานของมัน เมื่ออากาศ มันร้อน ความเสถียรภาพของอากาศในถุงลมถุงแอร์แบ็กพวกนั้นนะครับ มันก็ จะขยายตัวเพิ่มขึ้น แรง pressure ในกระบอกลมมันก็จะเพิ่มขึ้น จะทำให้ช่วงขี่นานๆ ระยะ ยุบของโชคลมมันจะมีปัญหาอยู่เล็กน้อยเรื่อง pressure ความร้อนสะสมการเสียดสีอะไรพวกนั้นนะครับจะทำให้ลมในถุงลม แข็งขึ้น pressure ก็จะแข็งขึ้นเราจะรู้สึกได้ว่า ล้อกระด้าง เหมือนเราขี่ hardtail ยางแข็งๆอ่ะเริ่มเด้งขึ้นเด้งขึ้นเรื่อยๆ ส่วนในคอย Spring เนี่ย Spring ยิ่งร้อนนะตามภาษาเหล็กยิ่งขยายตัวใช่ไหมแต่ Spring ยิ่งร้อนอ่ะ มันก็ยิ่งซับแรงได้ดีขึ้น มันกระจายแรงออก ทางด้านข้าง Spring Spring ก็จะยืด แบบ ตามทฤษฎีคือเหล็กมันต้องขยายตัวใช่ไหมมันไม่ใช่ขยายตัวอย่างนี้มันก็ขยายตัวด้านข้างเพราะมันมีอะไรรางมันก็เบาลงนิ่มลงนิ่มลง ยิ่งขี่นานๆ Spring ก็จะยิ่งนิ่มลงเรื่อยๆ แต่ Spring มันจะมีค่า K ของมันที่ตายตัว นะ ค่า K ที่เขาก็ทดสอบตามโรงงานมาแล้ว ครับนะ อันนี้เราก็เติมลมไอตัวหลังตามคู่มือนะ คู่มือเขาก็จะบอกให้ โอเค นี่คู่มือเขาก็จะมาให้มาแค่นี้ไม่มีกล่องนะมีใส่ถุงมาให้หมดเลย ไอตัว camber valve อยู่ด้านล่างนะ ไอตัว mean air อยู่ด้านบนนี่ใน เซตตามที่เขาบอกให้เซตมา ตามแรงดัน pressure นะครับ เนี่ยต้องวัดระยะ sag ด้วย ตัวมีมีตัววัดระยะ sag ให้ด้วย นี่ครับตามคู่มือ Mean Air Camber นี่วัดจากผู้ขับขี่นะ ตามน้ำหนักเลย สองร้อยยี่สิบนี่ประมาณ คนน้ำหนักร้อยกว่าโลนิดๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ หนึ่งจุดสี่ กว่าปอนด์มั้ง เท่ากับหนึ่งกิโลประมาณนะครับหารไปนะ ก็ให้เราเติมไอตัวลมหน้า ตามนี้ที่เขาสเปคมาไว้ว่าหก ร้อยหกสิบห้าแต่ต้องใช้วงเล็บนะครับแต่ต้องใช้สูบ สูบลมที่มันเป็นสูบเฉพาะโชคลม นะครับย้ำเฉพาะโชคลมเพราะ เขาจะต้องขันน็อตตรงนี้ ขันแล้วแบบขันอยู่แบบไม่ใช่ว่าแบบหัวลมเติมแล้วกด กดอย่างนั้นคือลม pressure จะไม่นิ่งเสถียรเท่า แล้วก็ซีลข้างใน ปลิ้นออกมาเลยกำลังโชคโชคคุณก็พังแน่นอน เนี่ยไอตัวหน้านะ limit ได้แค่หนึ่งร้อยหกสิบห้า ไอตัวหลังคือ negative เอ่อ negative มัน ตัวหลังคือ negative negative ก็ pressure อยู่ตามนี้ โอเคครับเห็นหรือยังครับ ว่าโช้คแอร์ หรือโช้คใช้ลม Spring ลมนะ จะมีน้ำหนักที่เบากว่าโช้ค coil spring เท่าตัว ยิ่งเป็นของมีแบรนด์ยิ่งจะเบากว่านี้อีกนี่ผมแค่ใช้ของแบรนด์ไต้หวันนะ เลยทำได้ แค่นี้ผมว่าโอเคละกับราคาที่แลกไป ไอ้พวกแบรนด์ดังๆระดับโลกนั้น บอกได้เลย ผมไม่ได้ขี่จริงจังขนาดนั้น ถ้าขี่จริงจังผมซื้อแน่ โช้คพวกนี้มีอายุการใช้งานต้อง maintenance ทุกๆร้อยกิโลนะครับ ไม่มีอะไรมากคือ ป้ายน้ำยาเดี๋ยวเขาก็มีน้ำยาขายน้ำยาเคลือบแกนโช้คขายตาม Lazada Shopee มีขายครับขวด แปดสิบถึงร้อยสิบถึงร้อยห้าสิบนะครับ ก็ถอดออกมาดู ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง มาจะมาเช็คพวกนี้ซีลพวกนี้ครับไทจาระบี หาน้ำมันโช้คเบอร์ เราอยากให้มันหนืดมากก็เบอร์ห้า อยากให้พอดีก็เบอร์สามมาแปดก็ได้แทนจาระบีนะ ผมแนะนำโอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากมีตัวปรับยี่สิบเก้าคลิก และอีกนี่คือตัวล็อกโช้ค ไว้ล็อกไม่ให้โช้คมันยวบมากแต่ผมกดไม่ลงนะตอนนี้ วัสดุเนื้องานดีนะใกล้เคียง แต่ก็ยังไม่ใกล้เคียงพวกนั้นบูทตัวนี้ก็เป็นบูท บูทเหมือนไอตัวยูดีเทนแต่ไม่ใช่แน่เพราะว่าบูทตัวนี้จะดีกว่าไอบูทพวกนี้ เนี่ยตามสภาพนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ซี เอ็น ซี เห็นไหมครับเห็นลายไหม อ่าเห็นลายไหมเอ ลายงานเขาไหมอ่าโอเคครับ ซี เอ็น ซี ขึ้นทั้งตัวเลย
Nice.
โอเคทีนี้โอลิงปรับแซก แค่นี้ครับ โอเคครับรีวิวโชคหลัง แบบลม
If you don't like the way I talk, then why am I on your